วะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆอิมัง
สังโฆอิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหันตุ
ปฏิฆเหตวาจา
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัตตารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้
จงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ระวัง เราเรียน อะไร อะไร
สังสังคัสสะกทินาธาราระหะกะเลเยวะ。